กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เรามานำเสนอเครื่องดูดไม่ใช่แล้วครับ ผมจะมาเล่นเกม Dot Arena นะครับ เอาแนะนำตัวครับผมชื่อ Nut นะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากครับผมจะ มาเล่น อะไรวะมาผ่านด่านภูเขาไฟให้ดูครับ ก่อนอื่นเลยเราทำการ reset ก่อนเลยครับ นี่ครับ เราก็จะกลับมาเริ่มที่ด่านหนึ่งใหม่ มันมีทั้งหมด 15 ด่านนะครับ ปึ๊บ ฮีโร่ เราจะ ใช้ ตามนี้นะครับจูโกะ ไอ้น้ำแข็ง ไอ้ไฮรันขี่ม้า แล้วก็ เนี่ยไอ้กวางที่มันเพิ่มเลือดได้เนี่ย อีกตัวหนึ่งจะเป็นโบโมมังกรสองหัวนะครับ แต่ผมไม่มีครับผมไม่ได้เติมตังค์เลย ก็เลยยังไม่มี รอเก็บแต้มมาแลกอยู่ ผมก็จะใช้ตัวนี้แทน รีลิสทำ damage แทนนะครับ ความจริงอ่ะเขาให้ใช้ตัวนี้กันเมดูซ่า เอาไว้หยุด skill อีกฝั่งหนึ่งไงพอศัตรูอีกฝั่งใช้ skill ปุ๊บ เราก็กดใช้เลย เดี๋ยวแต่ผมไม่ใช้อะผมใช้รีลิสแทน คือทำให้มันตายเลย มันจะได้ไม่ต้องใช้ skill ที่เลือกเซตนี้เพราะว่าเขาแนะนำกันมาในเพจ แล้วผมก็ลองดูแล้วมันก็ผ่านมา15ด่านนะวันนี้ผมก็เลยจะมาลองเล่นให้ดู แต่ก่อนอื่นเลยผม จะไม่ใช้พวกเซตนี้ก่อนนะครับผมจะเอาตัวอื่นไปตายก่อน จูโกออก ดีลิท เปลี่ยน หมีบ้าเปลี่ยน เอาไอ้พวกนี้ไปตายกันก่อน คือจะไปเก็บ เกจพลังถ้าไม่ตายก่อน เดี๋ยวดูก่อนนะว่าผมจะสู้ไหวหรือเปล่าโอ้โห คุณหมีผมครึ่งหลอดแล้วครับ งานนี้ยังไงยังไงยังไงใช้ท่าก่อนแล้วเอาคืนไป โอ้โหครึ่ง โกงไปปะ โอ้ โหกู กดฮิวไปแล้วเหนื่อยตาย ตายเจ้ปะจับ เอ้ นี่แค่ด่านแรกนะครับ ตายไปสองแล้ว ดูแล้วผมไม่น่าจะผ่าน15ด่านนะ มาด่าน2เอาตัวนี้ออกเอานี้ไปแทน ปึ๊บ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  ดูซิด่าน2ผมจะตายไหม เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอ้ยหิวแล้วเพิ่มเลือดครับ ปังห้อย นี่เนี่ย นี่เนี่ย โอ้โห โอ้โห เจอสะกดจิต ทุบ ทุบหน้าเบ้ง เล่าไงเล่า สังเกตนะครับเกจพลังเราเต็มหมดเลยนะครับหลอดสีเหลือง เราเก็บ เอาไว้ใช้ด่านต่อไป ทำให้ตายครับมาถึงนะครับ โอ๊ยอย่าพึ่งรีบไป คือต้องใช้ไฮท่าไฮลั่นก่อนตัวท้ายสุดก่อนความจริงฮะ โอ้โหโดนแบบนี้ โอ้ยเกือบไป นี่นะครับอย่าไปเผลอกด auto skill นะครับ เป็นงี้ทุกทีเลย คือเราพยายามใช้ skill อะ พร้อมๆกันทำให้มันตายทั้งหมด นี่ดูใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เราใช้ไฮลั่นก่อน จูโก้ รอจังหวะครับรอชาร์จแป๊บนึง น้ำแข็ง เดี๋ยวเพิ่มเลือดก่อน แล้วก็ลิลิต ปุ้งเห็นไหมแล้วก็จะเป็นม้าปล่อยพลังออกมาตอนสุดท้าย ศัตรูก็จะมีทางได้ใช้ skill ใส่เรา ปรับ พยายามทำให้ตัวหลังของอีกฝั่งหนึ่งตายให้ไวครับ เพราะว่าตัวหลังของอีกฝ่ายอ่ะ คือแนวหลังอ่ะมันทำ damage เป็นตัวทำ damage แล้วเราก็จะตายง่าย ฝั่งเราก็จะตายง่ายเหมือนกันแนวหลังอ่ะ แนวหน้าไม่ค่อยมีอะไรมากหรอก ดูรอบนี้นะครับ ดูมีไอตัวขี่ม้ามาเขาเรียกว่าอะไรมูน ในโดต้าเขาเรียกว่ามูนเอาเฮ้ยผมลืมกดโถ่เอ้ย ตึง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 คน ไอ้นั่นปล่อยปล่อย <laughs> บางทีถ้าไม่ทันใจเราให้กดให้ไฮรันใช้ท่าไปก่อนก็ได้ครับ ออกเสียงมันก็ถูกอ่ะไฮรัน รั่นเลยลั่นเลยเจอท่าเข้าไปด่าน6แล้วครับเพิ่งด่าน6เอง เฮ้ยอย่าไปกดใช้ท่าโอ้ยเกือบไปแล้ว เข้าไปกด auto ว่ะ จูโก้ มันคนจริงมันคือทอวอลอดนะเนี่ย ปึ้ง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 ดีดิ ปึ้งเลยเอ้ยไม่เอ้ยไม่ตาย โอ้ชิต โอ้โห จุกเลยจูโกะพยายามอย่าให้เซตเนี้ยเราตายเวลาเล่นน่ะ ถ้าตายให้ออกจากเกมแล้วลบข้อมูลแล้วเข้าใหม่ครับมันจะทำให้ด่านนั้นอะ reset ใหม่ เฉพาะด่านนั้นนะ เดี๋ยวถ้าผมตายเดี๋ยวทำให้ดู จริงๆก็ไม่อยากจะตายแล้วเนี่ย โอ้ย เออ โอ้อีแบบนี้อีแบบนี้ ไม่ไหวแล้วมั้งไม่ไหวแล้วมั้ง โอ้โห โอ้จูโกผมจะไม่ไหวแล้ว คือ มันยากหน่อยอะตรงที่ผมไป up skill เพิ่มเลเวลให้ฮีโร่ตัวอื่นในทีมผมหมดเลยอะ ดูสังเกตนะดู6 4 6 5 6 6ดูแล้วแบบ item ที่ใส่แต่ละตัวนะเป็นกรอบม่วงมีขอบแล้วทั้งนั้นเลย มาเอา จะไหวไหมเนี่ย อิวก่อนเลย โอ้โหมันทำไมแต่ละด่านมันโหดจังวะ โอ้ย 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 ไม่ไหวแล้วมั้งจูโกผม ด่าน9โกไฮลันชาร์จ โอ้โหโอ้โห โอ้ โอ้โอ้จะตายนะ ปั้งเขาให้ เร็ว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  โดนเข้าไปอีกแล้ว ตีดูดเลือด มันไกลไปอ่ะมันต้องตีเนี่ยถ้าให้จูโกะตีอ่ะ ตีระยะใกล้อ่ะมันจะเพิ่มเลือดได้เยอะกว่าครับ แล้วก็ตีแรงกว่าด้วย อีกนิดเดียวครับใกล้ความฝันแล้วครับด่าน10แล้วครับพี่น้องครับ <laughs> พี่น้องครับ ฮิวก่อนเลยครับ มันชักจะแรงอย่างแล้วนะ โอ้โห กูตาย เออ ผมว่าผมคงไม่ผ่าน15ด่านอะ เฮ้ยทำไมมันโหดกันจังวะ ขอบม่วงกันหมดเลย หิวก่อน มันเข้มกันเหลือเกิน โอ้ยใช้ท่า อืม โอ้โห เออ โอ้ ไม่ไหวแล้ว <laughs> ลีลิทผม ผมชอบค้างคาวมากเลยนะลิลิตอะทำ damage หมู่เอ้ยใครทักมาวะเนี่ยอย่าเพิ่ง อ้าว อะไรวะเนี่ยอย่าเพิ่งทักมาได้ไหมกำลัง ทำการผ่านด่านภูเขาไฟอยู่ อะไรวะเนี่ยหาสัตว์ โอ้ยหิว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  โอ้โหตายไปแล้ว ลิลิตผมตายไปแล้วนะครับ ตายหมดเลย โอ้โหไม่ไหวแล้วออกก่อน ดูแล้วผมคงไม่ผ่านนะวันเนี้ย ชีวิต คือมันถ้าเราอยากไปอัปเกรดตัวฮีโร่ตัวอื่นในทีมเรา เราอัป เกรดฮีโร่เฉพาะที่เราจะใช้ผ่านด่านภูเขาไฟอะ โอ้ไม่ผ่านแล้วมั้งเนี่ย ทำไงดีวะ แล้วดูลีลิทเลือดผม อีกทีโด มึงตายแน่คราวนี้ เอาดิ เปลี่ยนมาใช้ฟินิกแทนนะครับ อีกนิดเดียวด่าน13เอ้ยตะกี้ผมทำให้ดูแล้วนะคือ ฮีโร่ผมตายโจโกะตายไปแล้วแต่ผมออกไปลบข้อมูลแล้วกลับเข้ามาใหม่เห็นไหมโจโกะกลับมาแล้ว ตะกี้ไม่ได้อธิบายให้ฟัง เฮ้ยไฮรันใช้ท่าไม่ได้ ทุบดิทุบ ตีมันเข้าไปตีเข้าไปจูโกะตีเข้าไป ตีเข้าไป นิดเดียว14แล้วครับน้องพี่พี่น้องไม่ใช่น้องพี่ ไปโปรดเธออีกนิดเดียวอีกนิดเดียวขอให้ผ่านเถอะ แล้วไฮลั่นแม่งเกรดไม่เต็มวะ ใช้ท่าหมด เอาละวะ เอาดิ โอ้ยฟินิกผม ความจริงผมต้องให้ฟินิกตายเนี่ยแล้วเกิดใหม่ เซ็งเลย ผมผ่านมาได้เพราะฟีนิกซ์นะเนี่ย ด่านท้ายแล้ว โอ้โห ดีใจกับผมไหมครับ ไม่เป็นไรไม่มีใครดีใจผมดีใจคนเดียวก็ได้ ลุยเข้าไป มาเลยหน้าไหนเข้ามาไม่กลัวแล้ว ปึ๊บปึ๊บ เข้มอย่างเข้ม อย่างเข้ม เข้มเหรอฟินิกซ์เหรอฟินิกซ์เหรอฟินิกซ์แล้วไงอ่ะเอ้ยโอ้โหใช้ท่าไม่ได้ เออเออเออ เอาดีวะ เอออีกใช้ไหม เนี่ย โอ้ตะกี้ไฮลั่นนะมันไม่ปล่อยพลังออกมาเปล่าวะผมไม่แน่ใจวะ แต่ก็ผ่านมาได้แล้ววะตายไปสอง กวางน้อยกับฟินิกซ์ ถ้าไม่ได้พวกนายฉันคงไม่ผ่าน15ด่านเป็นไงล่ะครับ นี่แหละครับ ฮีโร่เซตพวกนี้แหละที่จะใช้ผ่านด่านภูเขาไฟ15ด่านได้ เพื่อนๆก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับหรือไปปรับเปลี่ยนดูได้ว่าจะเปลี่ยนตัวไหนเป็นยังไงแต่ตัวน้ำแข็งอะผมชอบนะไอตัวน้ำแข็งไอไมเดนอะ เป็นผู้หญิงอะ ผมว่าใช้ดี ไฮลันก็ดีจูโกะก็ดี โอเคกล่องสุดท้าย ผมนี่รู้สึกตื้นตันมาก